สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกคน
อ๋อสวัสดีครับพ่อจ่อยครับ
พ่อจ่อยสวัสดีแล้วพ่อจ่อยก็สิ บอกซุ่มบอกซุ่มมันที่ด่าพ่อจ่อยนี่
อืม
สิได้ด่าไปโดนครับบัดนี้
<laughs>
บอกเลยว่าด่าไปโดนครับงวดนี้เป็นงวดที่แรกของปีครับ
แมนครับผม
แม่น
ด่าจะนี่ไปฮอดปีหน้าครับ
<laughs> ด่าไปที่
ด่าเลยครับด่าไปครับเอออยากด่า
ด่าไปพ่อจ่อยอยากด่า
ด่ารถ
ผู้ใดอยากด่าก็ด่าไปครับผู้ใดเอาเงินก็เอาไปครับ
ครับ
บ้านนี้พ่อจ่อยสิขอบคุณ เอฟ ซี ของพ่อจ่อยทุกๆคน ปีใหม่แล้วให้ร่ำร่ำรวยๆครับให้เงินไหลมาเทมานับเงินเป๊ะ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 ครับ ในงวดนี้ครับ
ครับ
ในงวดนี้ได้นับแน่นอนครับ
ครับ
ความฝันพ่อจ่อยนี่แน่นอนอีหลี
ครับ
พ่อจ่อยแล้วก็พ่อจ่อยขอขอบคุณ ลูกฮักพ่อจ่อยถึง
ฟังฟังฟังครับผม
ร้อยสามสิบเก้าคนครับ
โอ้ยลูกหัก
ครับผมลูกฮักที่พ่อจ่อยได้ผูกมัดไว้
ครับ
เป็นลูกฮักของพ่อจ่อย ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองให้เงินไหลมาเทมาครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับแม่ห้างนั่งใหม่ครับ
ครับ
แม่ห้างนั่งใหม่นี่ก็ผู้ใดกินเรายังบ้านเลยยังสลืมสลืออยู่เฝ้าไปหาสาหัวสาหางนะครับ
อืม
ปีใหม่แล้วครับ
ครับ
หนึ่งมันก็สิได้หาผู้เบาเขาก็สิไปเบิ้งเขาก็สิดูดี ตัดผมตัดพางดีๆครับสาหัวสานั่นดีๆแล้วมันก็สิไปพ่อผู้เบาดีๆ
ครับ
แล้วก็สิมีเงินครับนับเงินเป๊ะๆน้ำเขาพร้อมครับ นั่นแหละ พ่อจ่อยขอให้ ปีใหม่ขอให้ทุกๆคนที่ เอฟ ซี ของพ่อจ่อยให้อยู่ดีสำบายเบิดทุกคน
ร่ำให้รวยที่พ่อ
ให้ร่ำให้รวยให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาบ่ให้คนมีคนทุกข์ยากครับ
ครับผม
ให้มีความสุข มานี่พ่อจ่อยสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟังอันพ่อจ่อยนี่จัก
เอาฝันฝันตองวดเนาะ
จักสิตีถึกบ่ตีถึก แต่ว่าพ่อจ่อยก็ตีมาแล้วมันก็ใกล้ใกล้ใกล้งวดก้อนมันก็ใกล้ เพราะว่างวดนี้มีคนมาท้าพ่อจ่อย มาท้าพ่อจ่อยสิมาตีกับพ่อจ่อยเขาสองคนพ่อจ่อยผู้เดียว
นี่ในฝัน
ในฝันครับ
ครับผม
พ่อจ่อยก็มีปืน
ครับ
พ่อจ่อยปืนว่างไว้ว่างไว้ข้างเขาไปเห็นปืนนะพ่อจ่อยปืนเอสิบหก ลุกขึ้นมากำลังที่แล่นเข้ามาพ่อจ่อยจับปืนว่ากาดยิงเลย กาดตึ๊ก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 นี่ซีนพุ่นเลย
บุ้ยบานนี้แห้งสิคักบาน
เทิงสอง บู้เป็นบู้
ว่ามันหนังมาพอใจก่อน
เออว่ามันหนัง นอนนอนหงายลงทั้งสองเลยตายตายเสร็จ
อันนี้คือฝันเนาะค่ะ
อันนี้คือฝันบาทนี้พ่อจ่อยตีแล้วครับ พ่อจ่อยตีแล้วจักสีแมนบ่แมนก็ให้
แต่
เอฟ ซี เฮานี่พิจารณาเบิ่งความฝันพ่อจ่อยหาเรื่องเที่ยวพ่อจ่อยตีบ่ถือครับ หาเรื่องเที่ยวพ่อจ่อยตีบ่ถือครับ ปืน เอ็ม สิบหกครับ
อืมพอใจได้แปดหนึ่งหกเลย
ปาดโท
ครับผม
ปืนเป็นแปด สิบหกกับสิบหก
ครับพ่อจ่อยฝันคิวแตกแน่นอนครับสามตัวงวดนี้
โอ้ย
ลงจองงองครับลงจองงอง
แปดหนึ่งหกกัน
สองคนยังสู่พ่อจ่อยบ่ได้ครับ สองคนยังสู่พ่อจ่อยบ่ได้
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหกสี่พ่อจ่อย
ครับผม
เอาพ่อจ่อยบ่ตัดแปดหนึ่งตัวนี้
ก็
เก้าห้ามาได้ใส่พ่อจ่อยบัดนี้
ก็เพี้ยขึ้นเพี้ยลงยังไงนี่แหละครับเพี้ยขึ้นเพี้ยลงครับ
โอ้โอ้จ้าจ้าจ้า
นี่แหละตัวสิบหกกับแปดหกนี่แหละ
ค่ะ
นี่ละ
วัดก้อนนี่พ่อ แสนแตกอีกที่ค่ะ
แสนแตกครับ ผู้ใดบ่เสียพ่อจ่อยก็สร้างครับผู้ใดบ่เสียแล้วก็แล้วไปครับ
อืม
พ่อจ่อยนี่รวยน้ำเหล็กครับ
จ้ะ
บ่ได้รวยน้ำแนวอื่นจักเม็ดครับ บ่ได้ปลูกอ้อยครับ บ่ได้ปลูกมันซื้อกระเจ้าครับ ซื้อแตะเลขอย่างเดียว
ไว้น้ำเหล็กที่พ่อ
ด้วยน้ำเด็ก
แมน
เดี๋ยวเราจะสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งอยู่ดอก เอฟซี
คนซื้อได้
เพิ่นว่าบ่ชัด
คันซื้อได้ก็คือได้นั่งนับเงินเลยครับ นี่พ่อจ่อยเอาเงินมาคันบ่บ่เสียครับเป้งเป้งเลยครับ
โอ้พ่อจ่อยบ่ต้องเอามานั่นดอกพ่อจ่อย
เป้งเป้งเลยครับ
เป็นหยัง
อืม
เสียเสียเสีย
อืม พ่อจ่อยออกมามือเดียวนี้ครับเขาจะจอดรถเดี๋ยวนี้
ตับละแสนนี่นะตับละแสน
ตับละแสนจักตับพ่อจ่อย
สี่
สี่ตับบ่
สี่ตับครับ
อืมอ่อนซ่อนเด้
เรียกพ่อจ้อยเขาตึก
ดีใจน้ำเด้อพ่อจ่อยเด้อมันมันโชคดีใส่ปีใหม่
คันแรง คันผู้ใดเสียพ่อจ่อยนั่นคันผู้ใดบ่ปล่อยพ่อจ่อยนั่นสิถือเลข คันผู้ใดปล่อยบ่ถือจักเทียครับ พ่อจ่อยบอกครับ ปล่อยบ่ถือกัก เพราะว่าความปล่อยมันเป็นความสูญกันนี้จากพ่อจ่อยเรียกพ่อจ่อยถือมาได้ก็บ่ได้น้ำมูครับ
เป็นเลขฟันมันบ่พ่อจ่อยก่อน
แม่นเลขฝันครับ
หัน
ปืนมันเป็นแปดครับ เอ็น สิบหกนี่ สิบหกเขาก็บอกอยู่แล้วครับว่า เอ็น สิบหก
อืม
พ่อจ่อยก็ต้องตีแบบนี้ห้าลังเทียตัวเขายิ่งออกไปเขาตายสองคนน่ะ อาจมันสิมาบังเขาก็ได้เพราะว่าเขาเอาเขาเอาเป็นตัวแรกเลย
ตายสองคนสี่บ่พอ
พอตีพ่อจ้อยพอตีพ่อจ้อยเอาปืน เอ็น สิบหก สิบหกเขาก็บอกอยู่แล้วนะ
ครับแม่น
ปืน เอ็น สิบหกเขาก็บอกอยู่แล้ว คันเขาสิมาให้เขาล่ำล่ำรวยๆครับ นั่นแหละ
วันนี้ตัดให้พ่อจ่อยหมดทุกตัวรถดอก
มันก็สิบ่คือวัดก่อนวัดก่อนบ่ตัด
แม่น ขออนุญาตตัดแปดหนึ่งน้ำเด้อพ่อจ่อย
ตาหลดครับมันพ่อจ่อยว่าคันนั่นมันก็หลายตัวพันจะมีคนบอกมาโอ้ยบางครั้งมันก็ปล่อยหลายตัวแล้วข้างหัวล้าน
จ้ะ
กูก็ปล่อยชื่อก็ปล่อยหลายตัวปานนั้นเขาก็สิว่าคือเก่าครับ บ่มีดอกผู้ปล่อยตัวเดียวครับ เลขนี่
พ่อจ่อยมักตัวใดจ้ะพ่อจ่อยเน้นให้แน่
ก็เพิ่นพ่อจ่อยนี่มักนี่มักไทยครับ เอ็น สิบหกครับสิบหกครับ
โอ้สิบหก
ปีนหัวหกบ่พอ
กะกะกะจับเด้อว่าไง
แต่ว่าพ่อจ่อยบ่ปีน
หมูปีนหัวมันละ
มันสิหลายตัว
เขาเขาก็บอกแล้วไหม
สิบหกแล้วติพ่อ
อืมเขาก็บอกว่าปืน เอ็น สิบหกไหมปืนมันก็เป็นแปด อืม
แปดหนึ่งหกซ้ำนี่
มันก็แปดหนึ่งหกซ้ำนี่เขาตีง่ายๆซ้ำนี่แหละเขาจะไปตีหลาย
แต่เก้าหานี่บ่สิมาแบบแปด
อืม อืม
เก้าหานี่เป็น
มาพาจังไดติ
เอามีข้อหากันบ่
ก็คือแปดคือก็คือ
มีเก้าหาน้ำดิ
ก็คือแปดหกนี่แหละคือหกแปดนี่แหละ มันสิมามันสิมากันตัวนี้ตัวขึ้นตัวลง
กัน อ๋อ
มันสิกันเป็นตัวขึ้นตัวลง
คันขึ้นก็เป็นเก้าคันลงก็เป็นห้า
แมน เอาจังสี่ก็ได้เพราะจ้อยตัดให้เก้าหาในล่างตัวเดียว
เก้า
อืม
อืม
ห้า
ล่าง
อืมล่างตัวเดียวโคโลซื้อลงไป
สามตัวเทิงนั่นแปดหนึ่งหกสองตัว
อ่าสิบหกครับ
ล่างนั่น
แปดหกครับเท่านั้น
เก้าห้าล่าง
บน เก้าห้าล่างครับตัวเดียวครับโคโล เอาพ่อจ่อยตัดให้กันว่ามันแปลกมือ
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโลล่างตัวเดียวโคโล
ชัดเจนแล้วไปบัดชัดเจนว่าพี่น้องบัด
เก้าห้า
ได้หลายพร้อมครับขั้นผู้ได้กล้าก็ได้หลายพร้อมครับพ่อจ่อยบอกว่าจังสัน
คันผู้ใดใจนี่ติ
ผู้ได้ใจนี่ได้ครับ
ไปได้มาไม่ไม่หมัดบาดมันก็เข้า
เพราะว่า เลขพ่อจ่อยกำลังเข่าครับ คันเข่านี่ก็คือเข่าครับ
เริ่มต้นดีอยู่เนาะพ่อจ่อยเนาะ
อืม แมนครับ เริ่มต้นเขาก็ได้เงินครับ
เริ่มต้นแหกมันดีอยู่
คือพ่อจ่อยออกคลิปแล้วเข้าไปหาซื้อครับ ซื้อบ่ได้นึงก็ต้องไปซื้อนึงครับ ก็ดีก็เข้าไปเฮ็ดแนวอื่นครับพ่อจ่อยว่าดีก็ไปเฮ็ดแนวอื่นครับ เฮาให้มีเฮาสติให้มีสตินำครับ เฮาเล่นเลขเนี่ยมีสติครับคันบ่มีสตินี่คันเล่นไก่สามสิบคู่ไปแล้วมีอย่างเดียวมีแต่สิสักกะว่าลงครับ พ่อจ่อยบอกไปไว้ก่อนครับ
เห็นไหมคุณพ่อจ่อย
อืม ย่างหลายใหญ่เกินหาคู่ครับ เน้นๆครับ
นี่เราพอดีพองามแล้วนี่
แมนครับ
เพียกลับน้ำนิดนี่
พ่อจ่อยเน้นให้คือ เก้าห้ากับสิบหกครับ
สองตัว
สองตัวเท่านั้นครับ
อืม
แต่สั่นเขาสิว่าปืนเอ็นสิบหกเห็นยัง ยิงกันยิงทะลุทะลวงครับ
อืม
ล้มลงทั้งดินทั้งสองครับ
ค่ะ
เนี่ย
เน้นไหมนะพ่อจ่อยเน้นไหมนะค่ะ
ก็คือพ่อจ่อยนี่ฝันว่า มีพ่อชายสองคน มันมาท่าตีกับพ่อจ่อยพ่อจ่อยมีปืนเอ็นสิบหกพ่อจ่อยว่างไว้มันบ่เห็น บาดมันลุกขึ้นมาพ่อจ่อยก็จับเลย จับแล้วก็กาดใส่เลยมันสิลุกขึ้นมาแล้วเด้ คุบเข้าทั้งสอง ล้มลงทั้งดินเลยคุบเข้าลงทั้งสอง ตายเสร็จ ปืนเอ็นสิบหก พ่อจ่อยนี่ว่าปืนนี่มันเป็นแปดครับ สิบหกก็คือสิบหกครับปืนเอ็นสิบหก
แปลตัวตรงเลยแปลตัวตรงเลย
นี่ละ ต้องแปลตัวตรงเลยบ่บ่ต้องไปเอาช่วงนั้น
ค่ะ สองตัวล่างเดี๋ยวบัดนี้พ่อจ่อย
สองตัวล่างนี่ก็คือ เก้าหาตัวเดียวครับพ่อจ่อย ให้ไปเลยครับตัวเดียวโคโลครับ โคโลเอาเลย ครับผู้ใดจับนี่ละเลขพ่อจ่อยได้งวดนี้ครับผู้ใดตามพ่อจ่อยนี่รับรองว่าได้
คนคนโอปโปเรายังว่ากลับบ่บ่ล่ะพ่อจ่อยกลับเอารถเด้อพี่น้อง
นับเงินเป๊ะๆแน่นอนครับ แต่แล้วถ้าสิกลับเป็นบุญวาสนาของผู้ใดไผมันครับ
กลับเอารถ ครับ
บ่ต้องว่าให้พ่อจ่อยว่าซื้อบนล่าง
เฮ็ดเอารถ
เลขซ้ำนี่เฮ็ดเอารถครับ
อืม ยายบอกคักเลยที
ยายบอกคักว่านั้นครับ
อ๋อ
ให้หน่อยแขนๆเนาะพ่อ
ให้น้อยๆแคนๆก็คือเลขเลขบนก็คือสิบหกตัวเดียวให้เน้นตัวเดียว เลขล่างก็คือเก้าห้า ผู้ใดสิเสียบ่เสียก็อยู่ในความพิจารณาของเจ้าของ ผู้ถ้าปล่อยก็สิปล่อยอย่างโซตาย
ยังถือคนปล่อยเท่าได้ยังถือเรียกดูเนาะพ่อจ่อยเนาะ
แม่นครับเป็นว่าแขนนี้นะพ่อจ่อยเอเล่เลย
แม่นความเล่าอีดีเด้อพี่น้อง
เออแม่นี่ลีอ่ะ
ปล่อยก็ปล่อยลงไปครับปล่อยก็ปล่อยให้มันถือไง กับผู้ใดก็สิคือพ่อจ่อยตัวซุ่มบอกเลยก็ได้มูนูปุ้ยเฮือนนี่ตัว มีเสียนมาอันนั้นแต่พ่อจ่อยผู้เดียวนั่นบ่ปล่อยมาเว้าให้แต่พ่อจ่อยผู้เดียวนั่นบ่
ครับนี่คือพ่อจ่อยปล่อยตองวดเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ปล่อยตองวดแล้วนะครับ
ก็คือคันพ่อจ่อยตีบ่ถือปืน เอ็น สิบหกครับพ่อจ่อยฝัน มีคนสองคนมากล้ามาท้าครับพ่อจ่อยนี่สิตีกับพ่อจ่อยมันสิยางมันสิลุกขึ้นมาพ่อจ่อยมีปืน เอ็น สิบหกครับ
ฝันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ พ่อจ่อยกันเลยมันสิลุกขึ้นมามันสิเข้ามาหาพ่อจ่อยได้มันสิมาตีพ่อจ่อยพ่อจ่อยจับปืนได้พ่อจ่อยรั่วอากาศเลย
อืม
กาดหน่วยล่างพุ่นทั้งสอง
ความฝันนะคะ
คุบเข้าลงทั้งสองเรียบร้อย
ชนะเลยเนาะพ่อ
เป็นความฝันนะคะเป็นความฝัน
เทือกอีกแล้วล่ะพ่อจ่อยเนี่ย
อืม
ความฝันเด้อพี่น้อง
ก็คือพ่อจ่อยก็เลยว่า
อืม
ตัวนี้มันเป็นตะออกตะเน้นก็ก็คู่ความฝันสองสองอันสามอัน
ค่ะ
มันชัดเจนก็กัน เขาว่าปืนเอ็นสิบหก ปืนมันเป็นแปด
สิบหกกับสิบหกแล้วเนาะ
สิบหกกับสิบหกอยู่แล้วเขาจะไปตีมากไม่ใกล้กล่องแต่ว่าม่แมนกับตีเอาครับมันก็ได้หลายตัวด้วยบัดนี้
แม่นจ้ะ
เออตีนี้จากของพ่อจ้อยแล้วก็ได้หลายตัวครับ
พ่อจ่อยให้แขนแขนคือแปดหนึ่งหกลางเก้าห้าซ้ำนี่เนาะพ่อจ่อย
แมนง่ายๆครับง่ายๆ ง่ายๆ
จ้ะ
ต้องไปปล่อยไรหรอกก็จะปล่อยซ้ำนี่ก็ยังซื้อยากคือตัวเดียวนะไปว่าการเขาบอกไปตัวเดียวไปโอ้คือตัวเดียวไปว่า
อืม
อ้าว อีหยังอีกเลย
เสียวทอดจังไหนอีกดิ
อยากได้เครื่องตัวบ่
ปล่อยวิ่งเท่านั้นแหล้วพ่อจ่อย
โอ้ บอกแล้วเขาก็ว่าเอาไปตัวเดียว
วิ่งก็วิ่งตัวเดียวบ่มันวิ่งพัดติวะ
เออ เออ